อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมลืมว่า อ่า กิจกรรมเล่นตัวละครเล่นตัวละครอะ กิจกรรมที่ต้องเล่นตัวละครอะผมลืมว่า วันนี้มันเปิดหมดละ นักระบำจู่โจม อันนี้เปิดหมดละโอเคเรามาเล่นดีกว่าเนาะ skill ของมันเนี่ย
Accept the trial of justice.
เมื่อเริ่มรอบ damage ที่ได้รับ ลดลงต่อเนื่อง หนึ่งรอบ หลังสังหารจะหายไป เมื่อเริ่มรอบก็แปลว่าเมื่อเริ่มเริ่มรอบใช่ไหมมันจะมันจะลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลเวลสาม อ๋อมันถึกมันถึกใน turn แรก ของทุกๆ turn ไม่ คือ ในรอบแรกของทุกทุกๆ turn มันถึกขึ้น นี่ก็ไล่โจมตีตัวที่ เลือดน้อยที่สุดใช่ไหม เพิ่ม damage critical ให้ตัวเอง ทะลุเอฟเฟกต์อมตะ จะสร้าง damage ของ damage เดิม ทะลุเอฟเฟกต์อมตะด้วยเหรอ แบบนี้ด็อก ไอน์สไตน์ก็ไม่รอดละสิ
Come with the wind.
ใครตั้งไอน์สไตน์อยู่ช่องหนึ่งเนี่ย
Go with the wind.
แตกหรือเปล่าโอเคเรามาลองดีกว่า มา โอเคมาลองเลยมาลองเลย อืม มันตีตัวเลือดน้อยใช่ไหมก็แปลว่ามันไม่ตีตัวแถวหน้าอยู่ละ โอเค
Defend the peace of the forest.
ยังโหดอยู่นะ นี่ขนาดไม่มีของเนี่ย คือไอ้ที่ทดสอบในเนี้ยมันไม่มีของ มันไม่มีไอเทม แรงอยู่นะ ถ้าใส่ของเนี่ยมันจะแรงขนาด โอเค ชั้นที่สอง ใส่อะไรดี เอาบัฟโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ เลือดสิบ โอเค ไม่รู้ว่าจะรอดไหมขอสตันให้ติดก็พอ โอเค สตันติด สตันติด สบายละ นักมวยมันสตันแถวหน้าสามตัว
You can't escape.
ถ้ามันติดนะ โอเค มาสตันไม่ติด
Plasma field! I will save you!
ไหนมันไปตีนักคิด เดี๋ยวนะ มันตีนักคิดแรงอยู่นะ จริงเหรอเนี่ย อ๋อ มันตีแต่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เลือดด้วยใช่ไหมที่มันเขียนเมื่อกี้ ปกติตัวทดสอบในเนี้ย มันตีนักคิดไม่ค่อยเข้านะ แต่นี่มันตีนักคิด มันตีตัวปกติเลย
Plasma field!
โอ้ยโดนช็อตแตกหมดเลย
You can't escape.
Triple kill! Solitary charge!
Quadra kill.
ลืมไปว่าสตันไปก็ไม่มีประโยชน์ เจอเจอโค้ง เจออินดิราโอเคชั้นที่สาม ผมว่ากิจนี้มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ คือ หลังๆมาเนี้ยตัวละครมันเยอะไง พอตัวละครมันเยอะเรามีตัวเลือก ใส่อะไรดีเนี่ย มันมีตัวนี้อยู่ กลัวว่ากลัวว่ามันจะสมาจะมาสตันตัวตัวนี้ใช่ไหม ผมก็เลยใส่ sniper เพราะ sniper พลังโจมตีมันจะสูง ถ้ามันจะ stun มันก็จะ stun sniper โอเค ทีนี้เราก็ต้องหลบใช่ไหม มันมีเผาด้วย อืม สตันเหรอ ว่าถึกดี เผื่อมันติดนะ ถ้าถ้าใส่โรนินมันจะน่าน่าจะถึกกว่า ถึกกว่าเยอะเลย เอาสตันดีกว่า คือคือไม่อยากโดน อันเนี้ยสตัน จบจบ ถ้ามันติดนะก็ดี ถ้ามันไม่ติดนี่ซวยเลย แต่ทีมจะบางไง ทีมเราจะบาง
Defend the peace of the forest.
Double kill.
โอเค
Rock shall bury you. Dark flame! Timeline has been removed.
Sudden strike! Bathing fire!
Triple kill. Quadra kill. Pentakill. Legendary kill.
โอเค จุจุ ชั้นที่สี่ คิดเหรอ จำเป็นต้องมีไหมเดี๋ยวนะ มันมีนี่ด้วยนี่ด้วย โอเคมันมีของเราก็ต้องมีใช่ไหมเดี๋ยว speed มันไม่เดี๋ยวนะ แต่เราไม่มีนักคิด แต่ทีมก็ไม่ค่อยมี damage แล้วตอนนี้ มันจะดีหรอ ว่าเพิ่ม damage ดี เดี๋ยวนะ damage ทีมเราตัวไหนเนี่ยตัวเดียว อืมเดี๋ยวนะผมต้อง ไปอ่าน skill ของตัวนี้ก่อน
It's the power to stir your heart.
เพิ่มพลังโจมตี และโล่ป้องกันเพิ่ม ในแถวเดียวกันหรือเปล่าแถวเดียวกันโอเค แถวเดียวกันก็ ก็มีฮิวนิดนึง ทุกครั้งที่ซอเสริมพลังโจมตีพิเศษหนึ่งครั้งเพิ่มฮิว เอส พี ของ unit ฝ่ายตนสองของ สองตัว โอเคตัวนี้ มันมีอะไรนะ มันมี เพิ่ม damage ที่ได้รับ คล้ายๆโรนินอะไม่ใช่คล้ายๆ ก็คล้ายๆโรนินนั่นแหละแต่ว่า มันน้อยกว่าโรนินอันนี้แปด ใช่ไหม แปดเปอร์เซ็นต์หกชั้นก็สี่สิบ สี่สิบแปด เดี๋ยวนะ อ่านไม่เคลียร์โอเค ก็แปลว่าเท่ากับว่ามันมันเพิ่มเกราะในแถวเดียวกันกับพลังโจมตี ก็ โอเคก็แปลว่าแถวที่มันอยู่อ่ะมันจะถึกขึ้นและตีแรงขึ้น โอเค ต่อต่อ แถวที่มันอยู่จะถึกขึ้นและแรงขึ้น ก็ไม่ต้องคิดมากเลย อืม ขังไหม นักคิดไม่ต้องก็ได้มั้งตานี้ ว่ารู้ว่าต้องดี ก็ปกป้องพวกนี้แล้วกันแถวสองแถวแถวหลัง อืมนักดาบไม่ต้องก็ได้โอเค คิลลี่เหรอ มันมีคองอะต้องใส่คองไหมเนี่ย ใส่นักคิดแล้วกัน <laughs> ปลอดภัยดีโอเค ไป ขี้เกียจเล่นเล่นซ้ำหลายๆรอบ ไปแบบนี้แล้วกัน ตึกตึกไหนบัฟของมันอะแม่นางลิน
You can't escape.
โอเค
Rockfall!
เก็บได้หนึ่ง
Befell the death among the corpses.
โดนแต่ว่าเราโดน สวนอะ
The king was reborn.
แตกไหม ไม่น่าแตก มันไปตี ที จี เอส เลยนะ โอเค เก็บตัว สำคัญเก็บตัวดำเก็บถูกตัวด้วย
Peace is as precious as food.
Rock shall bury you.
แจมอยู่นะตัวนี้
Triumph. Unending changes.
You can't escape.
ใครเลือกน้อย ใครเลือกเลือดน้อยก็โดนเก็บหมดเลย โอเค ยังแจ่ม ถือว่าดีอยู่ โอเค ชั้นที่ห้า นี่เรายังไม่แพ้เลยใช่ไหม อืม ชั้นที่ห้า โอเค ผมชอบอนุบิส มันเก่งดี อ่า ตานี้เราต้องมีสตันไหม ต้องมีฮิวไหม อ่า มีจินซอแบบเดิม ใส่ โอเค ใส่ให้เหมือนเขาเลย <coughs> จะรอดไหม นักคิดนี่ต้องใส่ไหม หรือว่าใส่โรนินดี อืม แต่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 ตอนนี้ทีมเราก็ถึกละ หรือว่าใส่ตัว damage เพิ่ม ใส่ตัว damage เพิ่มดีไหม หนึ่งสอง ใส่ลิงเหรอ ถ้าใส่ตัวเนี้ย ถ้ามันสตันถูกตัวมันก็ดีนะ กลัวว่ามันจะสตันไม่ถูกตัวแล้วต้องเล่นซ้ำ นักคิดโอเค เล่นเล่นดีกว่าโอเค มันน่าจะไปตี ถ้าถ้าถ้านักคิดเล็กน้อย มันน่าจะไปตีนักคิดนะ ลองดู อยากลองตัวอื่นๆเหมือนกัน แต่ว่าเราคือผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นไงก็เลยไม่ ไม่รู้จะจัดทีมยังไง ตัวแสงพวกนี้ โอเคลองแบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
Rise from the ashes.
เขตทำไมฝั่งเรามันไม่หิวเลย อาจจะโดนตีละ
Your life is held by my gun.
เล็กมันมีแสงละ
Defend the peace of the forest.
ทำไมโดนตีฝ่ายเดียววะ ทำไมฝั่งเราไม่หิวเลย แย่ละ <laughs> ไม่มี damage
You can't escape.
Knights were born to guard.
โอเค โดดไปสักที อ๋อ ผมรู้ละ ฝั่งเขามี มีของ ผมน่าจะถอดนักคิดแล้วใส่ของ มันน่าจะเร็วกว่านี้ คือ คือเมื่อกี้กรณีเมื่อกี้ทีมเราช้า เพราะเขามีของ แล้วก็มีนกด้วย ทีมเราช้ากว่าก็เลยโดนตีฝ่ายเดียว
Welcome to the Wonderland of Music.
แต่ว่าก็ยังดีที่เรายังมีอนูบิส เดี๋ยวนะ มันโดนใบ มันยังตีอยู่เหรอ ก็แปลว่าตัวนี้ก็ไม่แพ้ใบใช่ไหม มันแพ้แค่สตัน เทพธิดาที่อยู่ตรงเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใส่ไปไม่ มันไม่หิวเลยเมื่อกี้ ผมน่าจะใส่ของแทนแทนตัวนี้ แทนตำแหน่งนี้ ใส่ไปมันไม่ หิวก็ไม่หิว
You can't escape.
ไม่ก็ใส่ตัว damage อีกตัวนึง สลับกลับมาใช่ไหมถ้าใส่ตัว damage ตัวหนึ่งก็
Knights were born to guard.
ให้มันอยู่ข้างหลัง ให้มาอยู่หน้า
Welcome to the Wonderland of Music.
โอเคฝั่งเรามันถึกแถวหลังนี่ตัว damage สองตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยมันถึก ได้ buff จากไอ้ ลิน ลิง ลิงลุนโอเค ชั้นที่หก ได้ตัวอะไร <laughs> อนูบิส ชอบจัง นะ มีตัวนี้ด้วย ใส่ให้หมดเลย เดี๋ยวนะ มีนกด้วย ใส่นกดีไหม แถวเดียวกัน ปกป้อง มันจะรอดไหม ว่าใส่ damage ให้หมดเลยอัด damage ไปเลย นกมันเก่งเล่นเก่งนะหมดหมดทดสอบเนี่ย แต่เราไม่มีนักคิดใช่ไหม แต่เขามีของ ถ้าเราไม่ใส่ ของเราจะโดนตีก่อน แล้วถ้าเราใส่นก เราก็ต้องถอดตัวหนึ่งใช่ไหม แต่เราแต่ชอบ อันเนี้ยเก็บนกไปเลย จบจบ มันจะดีไหมหรือว่าใส่นี่ดี ผมไม่อยากลองหลายๆรอบ ใส่นี้มันจะช้าหน่อยแต่ว่า damage มันจะล้น ลองไหม โอเคใส่ของแล้วกัน
Rise from the ashes.
ยังดีนะที่ยืนไหว เกือบแตก เอาหน่อยคล่อง สาดใส่ละ ไม่ทันได้ทำอะไรเลยแม่งเอ้ย ดูงี้ใส่นกดีกว่า
This is absolute energy. Defend the peace of the forest.
Double kill. Samara. Triple kill.
แตก โอ้ย
Welcome to the Wonderland of music.
กลางอมตะอีก โคตรแสบ <laughs> ดูงี้ใส่นกดีกว่า ใส่ของกี้แบบมันไม่ไม่ได้บัฟเลย
This is absolute energy.
Quadra kill.
จบจบ อืม ยังรอดอยู่ เรายังมีแม่นาง พิน
Abyss Trial.
ดีดพินไป
Pentakill.
โอเค ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แตกหลายตัวเลย โอเค จบ อืม ถามว่าดีไหมก็ จากที่ลองมามันมันมันดีนะเหมือนดี แต่ใช้งานจริงอันนี้ไม่แน่ใจ แต่แต่ตัวตัวมันก็เหมือนดีนะ แทนนักดาบนักดาบได้ไหมอืม นี่มันต้องลองจริงๆคือ ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ แต่แต่จากที่เล่นเนี่ย แบบไม่มีของฮะ มันดีอยู่นะ
Accept the trial of justice.
สร้าง damage เพิ่มเติม หนึ่งเปอร์เซ็นต์
This is the
ไหนวะ
Come with the wind.
สร้าง damage เพิ่มเติม หนึ่งเปอร์เซ็นต์
Go with the wind.
ของค่า speed ศัตรู damage สูงสุดไม่เกิน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ มันตีแรงนะ นี่ขนาดแบบไม่ใส่ของนะนักดาบเอ่อผม ในโหมดแบบเมื่อกี้โหมดโหมดแบบเนี้ย ผมยังไม่กล้าใส่นักดาบเลยเพราะมันมันตีไม่ค่อยไม่ค่อยแรงไม่ค่อยเข้า แต่ไอตัวเนี้ยมันตีเข้า เนี้ยต้องเทียบกับพวกนักดาบเนี้ยมันมันแทนได้ไหม ถ้าใครเล่นธรรมชาติเนี่ย ถ้ามันแทนได้เนี่ยน่าสนอยู่แต่ว่า ถ้ามันแทนได้ก็มันต้องดีกว่า God ใช่ไหมเพราะเพราะมันหายากพอๆกับ God อ่า The God Slayer มันหายากพอๆกันก็แปลว่า เราต้องเทียบกับ ความหายากระดับเดียวกันนะ ถ้ามันจะเทียบ นักดาบมันมันหาง่ายกว่า ตัวนี้ หายากกว่า ณตอนนี้มันหายาก แต่ว่าอนาคตไม่แน่ไม่แน่ มันอาจจะมาอยู่ในนี้ ก็ได้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ